คงเป็นอีกวันที่หนัก ผลักออกจากใจบ่พ้น งานหดเงินหายรายได้หมด บ่มีเหตุผลอื่นพอให้ยิ้มได้ ทุกอย่างปูทางสู่ความท้อ เหมือนปัญหายืนรออยู่รอบกายสร้างความเข้มแข็งตามลำพังบ่ไหว อยากนำเข้าแรงใจ จากเธอ
ช่วยด้วย
ร่วมกับปลากระป๋องกัปตันเรือ
คนไทยช่วยกันได้ ช่วยด้วยช่วยกัน มาแบ่งมา
สวัสดีครับคุณผู้ชม EP แรกของช่วยด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย วันนี้ผมกำลังเดินทางไปแถวบางแคนะครับคุณผู้ชมกำลังจะไปช่วยน้องคนหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้ชีวิตตัวคนเดียวตั้งแต่อายุ 16 จนตอนนี้อายุ 21 แล้ว กับคนใจบุญคนหนึ่งที่ให้อาศัยอยู่นะครับ น้องมีอาชีพขายอาหารตามสั่งหรือว่าขายกะเพรานั่นเองนะครับ ชีวิตของเขาเนี่ย พ่อไม่มา แม่ไม่อยู่ญาติไม่มี ใช้ชีวิตตัวคนเดียวนะครับ ชักหน้าไม่ถึงหลัง บางวันก็ต้องกู้หนี้รายวัน ชีวิตมีปัญหาค่อนข้างเยอะ อยากช่วยครับ แล้วก็ที่สำคัญน้องเนี่ยมีน้ำหนัก100 กว่ากิโล เกือบ200 โลได้นะครับ เราไปดูชีวิตเขากันดีกว่านะครับ ว่าน่าช่วยเหลือขนาดไหน แล้วก็เดี๋ยวไปพูดคุยกัน เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่บางแคฝากเป็นกำลังใจช่วยด้วยครับ
สนับสนุนการช่วยด้วยโดย ปลากระป๋องกัปตันเรือ ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศเข้มข้น หาซื้อได้ที่ Shopee Lazada และเพจปลากระป๋องตรากัปตันเรือ
อ้าวถึงแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ขอเข้าไปข้างในหน่อยนะ
ได้เลยครับ
โอ้โห
ระวังครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ ขายตรงนี้นานยัง
ครับ เกือบ2 ปีแล้วครับพี่
2 ปีแล้วเหรอ
ครับ
ทำคนเดียว
ครับ
ขายคนเดียว
ครับ ก็ช่วงนี้ทำคนเดียวขายคนเดียวก็จะมีพี่คนนึงเขาทำด้วยแต่เขาจะไปวิ่งงานหลักครับ
อ๋อ อ๋อ
วิ่งส่งของครับผม
พี่คนนี้คือพี่เราแท้ๆไหม
ไม่ใช่ครับพี่เขารับอุปการะผมเขาช่วยผมครับ
อ๋อที่ให้เราอยู่ด้วยใช่ไหมวันหนึ่งขายข้าวกี่กล่อง
ใช่ครับ รวมๆแล้วประมาณ
กระติกนี้ใช่ไหม
จนข้าวหมดใช่ครับปกตินี้ก็ประมาณ3-40กล่องได้ครับ
เนี่ยเหรอกระติกนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่ข้าวในนี้คุณผู้ชม คือหุงมาใส่กระติกอันนี้
ครับ
แล้วใครซื้อมาแล้วก็ขายในกระติกนี้หมดก็เป็นนั้นว่าเลิก
ครับ ครับ
ขายห่ออะไร
40 บาทครับ
แล้วไปเรียนผัดกะเพรามาจากไหน
ดูจากพี่ต่อนี่แหละครับ
ดูจากพี่เขาสอน
ครับ
อ๋อแล้วเคยมีใครสอนทำซอสกะเพราอะไรให้เราไหม
ยังไม่เคยครับ
เดี๋ยวเบื้องหลังพี่จะสอนให้
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่จะให้สูตรเลย
ครับ
นะจะได้ขายดีๆเรามีอะไรบ้างเมนู
ก็หลักๆลูกค้าก็จะมาสั่งเป็นกะเพราเสียส่วนใหญ่ครับแต่ก็มันก็ทำได้หลายอย่างครับพวกน้ำมันหอยกระเทียมหมูหวานอะไรพวกเนี้ยครับทั่วไป ครับ
ขายดีไหม
ช่วงนี้พอได้ครับ
พอได้ที่
แต่มันก็อย่างที่บอกมันเงินมันต้องหมุนทุกวันอะพี่
คือขายวันนี้
ครับ
ใช้หมด
ครับ
บางวันใช้หมด ไม่มีขาย
ใช่ ใช่ครับ
แล้ววันต่อไปที่จะไปเอามาขายไปเอาเงินจากไหน
ก็ต้องหายืมเขาบ้างบางทีก็มันยืมไม่ได้มันก็ต้องทำใจ
ชักหน้าไม่ถึงหลัง
ใช่ครับ
เอาจริงๆแล้วที่เราขายไม่พอเนี่ยคือของเรามีแค่นี้
ครับ
ก็เลยขายแค่นี้
ใช่ครับ
ถ้ามีมากกว่านี้จะขายดีกว่านี้ไหม
ยี่ถ้ามันมีของเพิ่มก็มันก็จะได้เพิ่ม
ทีนขายตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่ประมาณ9โมงครับ
9 โมงเนี่ยนะที่เรามานี่9โมงขายถึงกี่โมงหมด
ครับ ก็ช่วงนี้ก็จะไวหน่อยบางทีก็5-6โมงเย็นครับ
5-6 โมงเย็นเหรอ
ครับ
30 กล่องนี่5-6 โมงเย็นเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห เอางี้ วันนี้อยากคุยด้วย
ได้เลยครับ
ไม่ต้องขายหรอกพี่เหมา
ขอบคุณครับ
เลย
ครับผม
เดี๋ยวผัดขึ้นมาเลย
ครับ
เดี๋ยวทำแล้วผัด แล้วเดี๋ยวเรามาแจกคนแถวเนี้ยผูกมิตรกับเขาไว้เนี่ยร้านทองอะไรเดี๋ยวเราแจกเขากินเขาอาจจะไม่เคยชิมฝีมือทีนก็ได้
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่ากะเพราเราอร่อยไหมเดี๋ยวทำขึ้นมาเอาหมดกระติกเนี่ย
ครับ
พี่เหมาเลย นะแล้วเดี๋ยวเราก็แจกตามคนแถวเนี้ยเนี่ยแจกวินมอเตอร์ไซค์แจกอะไรผูกมิตรไว้
ได้ครับ
นะผูกมิตรไว้ให้เขารู้ว่าเราขายกะเพราตรงนี้ อย่างน้อยเขาไม่เคยซื้อเราเขาก็ได้กินของเรา
ครับ
เอ้าทำเลยเหมา
ขอบคุณครับ
จนแสนเข็นลำบาก การศึกษาก็ไม่มีปริญญาแต่ชีวิตมันต้องเดินหน้า มีใครบ้างที่อยากเกิดมาจนต้องดิ้นรนค้นหาทำกิน หนี้สินก็อีลุงตุงนัง มีเงินใช้แค่อยู่ไปวันวันแต่ลูกของฉันยังไม่มีเงินเรียนช่วยด้วยช่วยกันเรามาแบ่งมาปันนะมาช่วยคนไทย
เป็นไงวันนี้สบายไม่ต้องขายแล้ว
ครับผม
นี่วันนี้พี่ดีใจมากนะเนี่ยเห็นรอยยิ้มของทีน
ครับผมก็
ตอนที่มาเจอกันใหม่ๆหน้าแกเศร้ามากเลย วันนี้รู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากนะครับที่ว่าขายได้แล้วมีแบบ
ดีใจสุขใจไหม
ดีใจครับ สุขใจครับ
เลิกเร็วแล้ว
ครับผม
ไม่ต้องขายแล้ว
ครับ
ปกติต้องขายถึงกี่โมงนะ
ประมาณเช้า ทุ่ม 2 ทุ่มครับ
หนักสุดเลยกี่โมง
เที่ยงคืนครับพี่
เที่ยงคืนเลยเหรอ
ครับไม่หมดด้วยครับ
ไม่หมดด้วยเหลือกลับบ้านด้วย
ครับ
เวลาเราไม่มีเงินนี่ไม่มีขนาดไหน
ไม่มีเลยครับไม่มีไม่มีเลยอดข้าวไม่มี ไม่มี
ไม่มีเลย
คำว่าไม่มีคือไม่มีจริงๆครับ
อนาคตข้างหน้า มีคิดอะไรไว้บ้างหรือยังหรือว่าทุกวันนี้อยู่ไปวันๆ
อยากจะทำให้มันดีขึ้นอยากจะ มีแบบขายให้มันดีขึ้นอยากจะมีเป็นบ้านเป็นของตัวเองเป็นร้านแบบอยู่ได้อะไรได้คือแบบ เป็นหลักเป็นแหล่งอะครับ
ทำไมถึงได้อยู่คนเดียวไม่มีญาติพี่น้องเลยเหรอ
มีแต่เขาก็ไม่ได้มายุ่งมาอะไรด้วยครับ
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดมาเลยครับก็อยู่กับย่ามาตลอด ครับแล้วก็อยู่กับเขาได้มาประมาณ13-14แกล้มป่วยครับเข้าโรงพยาบาลเสร็จแล้วทีนี้ตัวน้องสาวเขาอะคือน้องสาวของย่าเขามาขายบ้านแล้วก็ทิ้งผมไว้ในซอยก็ไม่ได้มาให้อะไรเลยคือแบบทิ้งไปเลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ ย่าเสีย บ้านถูกขาย
ครับ
โดยญาติพี่น้องแล้วเขาทิ้งเราเลยเหรอ
ครับไม่บอกด้วยว่าบ้านขาย
ไม่บอกบ้านขายแล้ววันนั้นนอนที่ไหนอะ
ก็ ต้องยอมนอนในซอยอะครับ
นอนในซอย
ครับ
หมายถึงว่าในซอยถนนเนี่ยนะ
ใช่ข้างถนนอย่างงี้เลยครับ
นอนข้างถนนนี่เลย
ใช่ครับว่า
เฮ้ยเดี๋ยว นอนข้างถนนนานไหม
ประมาณ2เกือบ3วันครับ
เกือบ3 วัน
ครับ
แล้ววันต่อมามีใครมาช่วย
พี่ต่อครับที่ว่าอยู่กับพี่เขาทุกวันเนี้ยครับ
อ๋อพี่ต่อทุกวันนี้ที่อยู่ด้วย
ใช่ครับ
มาช่วยทำไมเขาถึงมาช่วยเรา
ผมก็ไม่รู้เพราะว่าก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกันผมไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นคนในซอย อืม
เขามาเจอเราเหรอ
ใช่ครับเขาเลิกขายอาหารตามสั่งนี่ครับจากสีลม
อ๋อ
เมื่อก่อนเขาอยู่กับแม่เขาครับ
อ่าอ่า
แล้วพี่เขาก็มาเจอผมแต่ผมด้วยความที่ผมไม่รู้จักอะเขาก็มาถามผมว่าทำอะไรเนี่ยผมก็เลยแกล้งบอกไปว่า มาเล่นกับเพื่อนแต่ตอนนั้นตี 2แล้วนะครับ
ตี 2มาเล่นกับเพื่อน
ครับ <chuckles> ผมก็
อ๋อ ไม่รู้จักเขา
ไม่รู้จักผมก็ไม่กล้าที่จะบอกเขาด้วยว่าบ้านโดนขายอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนแบบคนพี่เขารู้อะครับเขาก็เลยไปถามแม่เขาแม่เขาก็อนุญาตพอผมเข้าไปแม่พี่เขาก็ดีมากครับเอามุ้งมาให้เอาพัดลมมาให้คือแบบ ตั้งแต่วันนั้นน่ะครับจนถึงทุกวันนี้ก็อยู่กับพี่เขามาตลอด
อาศัยเขาอยู่
ครับ
ก็คืออาศัยพี่ต่อเนี่ยอยู่มาตลอด
ครับ
แล้วก็อยู่กันมาเหมือนเพื่อนกี่ปีละ
6 5จะ6ปีแล้วครับ
โอ้5-6 ปีแล้วเหรอ
ครับ
ที่เขาดูแลเรามาเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ทำให้เรามีที่ซุกหัวนอน
ครับ
ทำให้เราอยู่ได้
ครับ
อ๋อแล้วเราก็เลยตอบแทนเขาด้วยการมาขายของแบบนี้
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเก่งมากนะอุตส่าห์เรียนรู้ตัวเองแล้วก็มาเปิดร้านตรงนี้เป็นของตัวเองแล้วก็มาขายแต่เห็นบอกขายไม่ดีเลย
ครับ ครับมันขายถ้าจะบอกว่าขายไม่ดีก็ได้เพราะว่ามันไม่เหลือทุนไม่เหลือแบบคือใช้หมุนวันต่อวันน่ะครับ
ขายวันนี้พรุ่งนี้ใช้
พรุ่งนี้ใช่ครับ
พอมีค่าอย่างอื่นด้วย
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าบางทีไม่ได้ขายเลย
ใช่เพราะว่าบางทีถ้าขายวันทุกวันอย่างเงี้ยได้หมุนแต่ถ้าแบบอย่างวันจันทร์อย่างเงี้ยต้องหยุด วันอาทิตย์เนี่ยจะไม่พอแล้ว
วันจันทร์หยุดเราก็ต้องใช้จ่าย
ใช่ครับ
เงินที่จะเป็นทุนก็หมดไป
ใช่ครับ ก็หมดตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว
อ๋อ หมดแต่วันอาทิตย์
แล้ววันจันทร์ต้องมาหาจ่ายอีกแล้ววันอังคารก็ต้องหาทุนเพื่อที่จะเปิดร้านอีกแต่ถ้าหาไม่ได้นี่ก็ยาวเลยครับ
แล้วทำไง
ก็ต้องไปหากู้ยืม
กู้หนี้รายวัน
ใช่ครับ
อ๋อ
กู้แบบรายวันร้อยละยี่บ้างดอกลอยบ้าง
เพื่อมาซื้อหมูซื้ออะไรมาขายเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เคยเจอพ่อแม่ไหม
เคยเจอตอนเด็กๆครับ
แล้วไม่เจออีกเลย
แล้วก็ไม่เจออีกเลยคือเมื่อช่วงปีที่แล้วอะเพิ่งจะรู้ เขาเรียกว่าอะไรอะพี่ เพิ่งจะเจอพ่อ
เพิ่งจะเจอพ่อ
ครับจาก10ปีจากเมื่อ10ปีก่อนนะ
ที่เคยเจอตอนเด็กๆ
ที่ผมเคยเจอใช่ครับแล้วก็10ปีให้หลังมา
เพิ่งมาเจอพ่อ
เมื่อปีที่แล้วเพิ่งมาเจอรู้ว่าเขาอยู่แถวพระราม2แต่ตอนนี้ก็ติดต่อเขาไม่ได้อีกแล้วเพราะเขา
ถ้าวันนี้ แกพูดกับพ่อแม่ได้ พูดกับคนที่เขารักแกได้หรือว่าถ้าคุณย่ายังอยู่กับแกทุกวันนี้แกอยากบอกย่าว่าไงบ้างตอนนี้ที่แกเป็นอยู่
ก็ ถ้าแบบย่าแกก็ยังอยู่ก็บอกว่า ก็รักเขาผมก็ อยากจะเลี้ยงเขาให้ได้นานกว่านี้เหมือนที่เขาเลี้ยงผมมาครับ ก็ แต่แกด่วนไปก่อนก็ พยายามจะทำให้ดีที่สุด นะครับ
อยากบอกพ่อแม่ว่าไงไม่มาหาเราเลย
ก็บอกเขาอยากจะบอกเขาว่าก็ รักเขาเหมือนกันแต่ถ้าแบบ ไม่สะดวกหรือยังไงก็ไม่ว่ากันไม่เป็นไรแต่ว่า
แวะมาเยี่ยมมั้ง
อยากจะติดต่อได้บ้างบางที อยากจะคุยอยากจะอะไรแบบเนี้ย มันก็มีแบบบางช่วงที่ว่า เห็น ตอนที่เรียนอยู่โรงเรียนอย่างเงี้ยครับบางทีก็ เห็นไอ้ช่วงงานวันแม่วันพ่ออะไรเงี้ยเขามี
พ่อแม่กัน
พ่อแม่มาอะไรมาคือเรารู้อยู่แล้วแหละ ครับ
อยู่คนเดียวมันเป็นยังไงวะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
มันก็ เขาเรียกว่าอะไรบางทีมีปัญหาอยากจะปรึกษาใครมันก็ปรึกษาไม่ได้อะพี่ บางทีคนอื่นเห็นเขาแบบเฮ้ย พ่อแม่หนูอย่างงี้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เขาคุยกันได้อะแต่ผมไม่รู้จะไปคุยกับใคร
คุยกันมาถึงตรงนี้แล้วผมมีความคิดว่าคงไม่มีใครอยากเกิดมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์หรอกครับคนเรานั้นเลือกเกิดไม่ได้แต่น้องทีนก็เลือกที่จะทำมาหากินให้มีชีวิตอยู่รอดและยังช่วยผู้มีพระคุณในการใช้หนี้รายวันน้องพยายามหาทุนเพื่อให้ได้ขายอาหารถึงแม้หนทางนั้นมากด้วยอุปสรรคด้วยร่างกายที่เป็นโรคอ้วนหนักกว่า200กิโล แล้วก็ยังไม่มีบ้านไม่ได้รับการศึกษาไม่มีใครช่วยไม่มีทรัพย์สินไม่มีที่อยู่ลองคิดดูสิครับถ้าเป็นเราตอนอายุ16แล้วไม่เหลือใครเลยเราจะทำอย่างไรครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในเด็กคนนี้ก็คือความมุมานะถึงแม้ตัวเองหนัก200กิโลก็ยังมาเปิดร้านขายอาหารทุกวันวันไหนไม่มีเงินถึงจะไม่ได้เปิดและด้วยเสื้อผ้าที่หายากร่างกายที่ใหญ่โตแต่น้องก็ยังมีความมุมานะที่จะทำมาหากินอย่างสุจริตวันนี้รายการช่วยด้วยก็อยากจะช่วยน้องนะครับเราไปฟังเขาดีกว่าว่าเขาอยากได้อะไรครับ
วันนี้อยากได้อะไรอะช่วยด้วยจะช่วย
ครับอยากได้อะไรก็พวกอุปกรณ์เครื่องปรุงอะไรวัตถุดิบใช่ครับ
วัตถุดิบ ที่ร้านใช้อะไรบ้างข้าวเอาไหม
ข้าวน้ำมันพืช
น้ำมัน ตาลผงปรุงรส
ซอสฝาเขียว
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยครับ
กล่องที่ใส่ ช้อนถุงก๊อบแก๊บ
พริกน้ำปลาอะไรพวกนี้
พริกน้ำปลาโอเคเดี๋ยวพี่ตีอ้วนจัดให้อยากได้อะไรอีก
โทรศัพท์ครับผม
ทำไมอยากได้โทรศัพท์
ก็มันพังหมดแล้วครับมันอยู่กับผมมา นี่แหละพออยู่กับพี่ต่อ5-6 ปีเนี่ยครับแต่สภาพมันโทรมกว่าผมเยอะ <laughs> สมบุกสมบันนะผม
โอ้แตกละเอียดเลยใช้มากี่ปีแล้ว
ครับ เนี่ยครับ5-6 ปีครับ
5 ปีตั้งแต่เราไม่มีบ้านเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อยากเปลี่ยนใหม่เพราะอะไร
สื่อสารได้ง่ายขึ้นนะครับ
อ๋อก็คือว่าเผื่อมีลูกค้า
ใช่ครับ
มาสั่งข้าว
บางทีเขาติดต่อมามัน รวนด้วยอะไรด้วยบางทีก็รับไม่ได้บ้างหน้าจอบางทีก็โทรออกเองไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เครื่องเก่าใช้ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ครับมันต้องแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> ใช่ครับ
ต้องมีเทคนิคกับมัน เทคนิคส่วนตัว
ใช่อย่างจะกดเชื่อมต่อนี้ไม่ได้นะครับต้อง
กดไม่ได้เหรอ
มากดข้างล่าง
อ๋อต้องรู้จุดเอง
ใช่ครับ
นี่เป็นของขวัญนะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
พี่ให้ทีน เนี่ยพี่ก็หาได้มาเนี่ยน่าจะใส่ได้ละ นี่มันคุมมอเตอร์ไซค์ได้นะเนี่ย โอ้โห
โอ้
นะ
ครับ
สวยไหม
สวยมากครับชอบ
ชอบไหม ก็เห็นแกไม่มีเสื้อเท่ๆใส่เลยนี่คุณผู้ชมผมไปหาจนได้นะ 6XL นี่อีกตัวหนึ่ง เป็นลายมังกร เท่เลยไหม
โอเคครับ
ชอบไหม
ชอบครับผม
แล้วก็อยากได้อะไรอีก
เป็นเงินทุนสำรองครับ
เงินทุนสำรอง
เผื่อที่แบบ วันไหนถ้าหยุดอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรแบบ
จะได้มีทุน
บางทีอะไรขาดใช่ครับ
แล้วคิดว่าถ้าครั้งนี้รายการช่วยด้วย กับปลากระป๋องกัปตันเรือเนี่ยมอบทุนทุกอย่างให้แล้วเนี่ยน่าจะทำให้ชีวิตดีขึ้นไหม
จะ
เพราะว่ามีของขาย
ทำให้ดีขึ้นครับใช่ครับ
เดี๋ยวพี่จะหาของทั้งหมดที่ทีนต้องการ แล้วก็เพื่อที่ว่าทีนจะได้มีของขายมีทุนไปซื้อของมาขาย
ครับ
และเชื่อว่าถ้าขายต่อเนื่องทีนน่าจะกลับมายืนได้
ครับ
ถ้าขยันนะ
ครับ
ขออย่างเดียวต้องขยันและอดทนและทำตามที่ให้สัญญาไว้ด้วย
ครับผม
นะครับเราก็อยากจะช่วยโดยการให้เครื่องมือจับปลา
ครับ
ไม่ใช่ให้ปลาทีนไปกินแล้วทีนก็กินหมดนะพอมีของมีวัตถุดิบมีเงินทุนต่างๆทุกอย่างมันโฟลว์แล้ว
ได้ครับ
เราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีชื่อร้านยัง
ครับผม ยังเลยครับ
ยังเลย คนผ่านไปผ่านมาไม่รู้ขายอะไรอ่ะ
ครับ
เอางี้พี่ตีอ้วนตั้งให้ตัวอ้วนอย่างนี้ ตะหลิวตัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ร้านเราต้องชื่อ อ้วนตึ้มกะเพราตะหลิวตัดหมูสับหมูหมึกไก่หมูกรอบ
ใช่ ครับผม
สั่งได้เดี๋ยวพี่ทำป้ายมาให้แล้วกัน
ได้ครับขอบคุณครับ
เราจะได้ขายดีเนาะ วันนี้เราก็ช่วยน้องทีนเต็มที่เลยโอเคพอใจไหม
พอใจมากครับ
ครบทุกอย่างไหม
ครับผม
นอกจากนั้นเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยวันนี้พี่ตีอ้วนมีปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับมามอบให้ ต้องขอบคุณปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับที่ช่วยสนับสนุนรายการช่วยด้วย ซอสต่างๆน้ำมันพืชกล่องใส่อาหารเราให้ครบเลยแล้วก็ยังมีปลากระป๋องฝากไว้ด้วยเผื่อทำข้าวผัดปลากระป๋องอีก1แพ็ค
ครับ
จากกัปตันเรือนะฮะ
ครับ
เท่านั้นไม่พอนะครับเราก็ยังมี เงินทุนให้ไปซื้อของสดและใช้จ่ายเป็นทุนสำรองอีก 5,000 บาทนะครับ
ขอบคุณครับ
เท่านั้นไม่พอซื้อโทรศัพท์อีก1เครื่อง
ครับ
แล้วนี่เงินค่ากะเพราที่เหมา
ครับขอบคุณครับ
มอบให้อีกที่เหมากะเพรานะครับรวมทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมวันนี้ เราก็ช่วยเหลือน้องทีนนะครับ รวมไปแล้วรวมมูลค่ากว่า 20,000 บาทนะครับโอ้โห
ครับ
ขอบคุณปลากระป๋องกัปตันเรือมากนะครับคุณผู้ชมก็สามารถร่วมช่วยด้วยได้โดยการไปซื้อปลากระป๋องกัปตันเรือไงเดี๋ยวพอเขาดังเขามีเงินมากเขาจะช่วยมากกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยไปอุดหนุนก็ได้ที่ Lazada Shopee นะครับหรือเพจปลากระป๋องตรากัปตันเรือนะครับตอนนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับปลากระป๋องกัปตันเรืออย่าลืมไปช่วยซื้อกันเยอะๆเราจะได้ออกไปช่วยด้วยช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนลำบากดีใจไหมอ้วน
ดีใจมากครับพี่
โดยตัวผมอะ คือ พอช่วยน้องมาแล้วเนี่ย บางทีเรามองสะท้อนถึงตัวเองว่า คือคนอย่างผมไม่เคยได้รับโอกาสหรือว่าอะไร ที่เป็นโอกาสที่สองอะ เพราะผมถือว่าการได้เกิดและมี ได้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้นี่คือโอกาสแรกแล้ว โอกาสที่สองคือ ทำยังไงอะได้ลืมตาอ้าปากอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมไม่เคยได้รับแล้ว ผมวิ่งเข้าหาจนมันคว้าน้ำเหลวทุกอย่างจนผมไม่หวังกับอะไร ในทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วผมสร้างโอกาสด้วยตัวผมเองไง แล้วพอมาเจอน้องเนี่ย เราก็เลยอ่ะโอเค ถ้ามึงจะวิ่งหาโอกาสนี่มันก็คงลำบากเราก็เลยหยิบยื่นโอกาสให้เขาดูว่า เขาจะรักษามันไว้ไหมอะไรเงี้ยครับ ก็ พอให้แล้วเนี่ยก็คือน้องก็ทำได้ดีเขารักษามันไว้ตลอด ถ้าพูดกันตรงๆอ่ะ วันที่ช่วยมันไม่ได้มีข้อแม้ วันที่มาตอบหลายๆคนจนถึงวันเนี้ย มันก็ยังเหมือนเดิมว่า แค่ว่าเราอยากช่วยถ้าผมไม่ได้โอกาสจากแม่ผมเนี่ย ผมก็คงไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยน่าจะ เป็นอะไรไปก็แล้วแต่เพราะว่า ตอน คือ ที่รู้ก็คือว่า ตอนที่แม่เสียไปแล้วเนี่ยเอากระดูกไปไว้ที่บ้านเขา ที่ต่างจังหวัด คือลูกของเขาอะนะฮะลูกของเขาแท้ๆเพราะแม่ผม90ผมอายุแค่40เอง อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะเป็นที่มีลูกได้ ก็คือเราได้รู้ตรงนั้นว่าเขารับซื้อเรามาจากพ่อแม่ที่ ต้องการเงินแค่500กับ อุดร
นี่แหละครับผู้ชายที่ช่วยน้องทีนเอาไว้คุณต่อ กับคำพูดที่ว่าการช่วยช่วยโดยไม่มีข้อแม้ใดๆเรายังได้รู้อีกว่าคุณต่อนั้นก็ได้รับการช่วยเหลือจากคุณแม่ซึ่งไม่ใช่คุณแม่แท้ๆนำคุณต่อมาเลี้ยงเอาไว้จนกระทั่งเติบใหญ่และก็สู้ชีวิตต่อมา ชีวิตคนเราก็เหมือนละครแหละครับซึ่งเราไม่รู้ว่าใครเขียนบทชีวิตเราถ้าได้บทดีก็ดีไปครับแต่ถ้าเกิดได้บทร้ายหรือว่าลำบากก็คงต้องสู้ชีวิตกันต่อไปแต่ถ้าไม่ไหวส่งเสียงช่วยด้วยมานะครับ
ช่วยด้วย
หากคุณกำลังลำบากเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือส่งประวัติส่วนตัวอาชีพความสามารถพิเศษที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับที่ชัดเจนมาที่แฟนเพจช่วยด้วยพร้อมสิ่งที่ต้องการความช่วยเหลือ
ช่วยด้วย
ส่งเสียงช่วยด้วยของคุณมาที่ย้ำแฟนเพจช่วยด้วยแล้วเราจะไปช่วยคุณให้รอดสู้ชีวิตต่อไป
ช่วยด้วย